วัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมังกรตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมังกรจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม แล้วก็จะมีบอกด้วยวันที่เท่าไหร่คนที่เท่าไหร่เนี่ยอยู่ราศีใดนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูดวงส่วนตัวผมด้วยนะครับแล้วก็อยากจะบอกทุกท่านว่าเวลามาดูดวงส่วนตัวหรือว่าเวลามาดูคลิปนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งไปจิตตกอย่าเพิ่งไปคิดมากนะครับอย่างที่บอกไปเวลาดูดวงส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างจะแม่นยำนะครับแต่อยากจะให้คุณเนี่ยทำตามที่ผมบอกไว้เอออาจจะมีคิวนิดนึงในการรออะไรเงี้ยนะครับก็ขอให้รอหน่อยนะครับผมก็จะทำนายให้แหละนะครับช้าเร็วยังไงก็ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้คำทำนายแล้วนะครับปกติเนี่ยภายในหกชั่วโมงห้าชั่วโมงก็ได้รับคำทำนายแล้วด้วยซ้ำ นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับผมที่เข้ามาดูดวงส่วนตัวผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้การสนับสนุนการติดตามมาตลอดนะครับก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีมังกรในช่วงของวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Six of Wands นะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับผู้ชายคนหนึ่งที่เหมือนกับเขาขี่ม้าขาวเห็นไหมครับและเหมือนกับถือไม้เท้าถือสิ่งดีๆต่างๆมากมายที่เหมือนกับอยากจะไปหาใครสักคนหนึ่งอยากจะไปเหมือนกับทำสิ่งดีๆเพื่อใครสักคนหนึ่งอยากจะรู้ว่าหนทางความรักของเราเนี่ยยังมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่ากลับมาคืนดีกันไหมหรือว่าหาหนทางที่เหมือนกับไปต่อได้อย่างมีความสุขหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่หกไม้เท้าที่เนี้ยมาบอกชาวราศีมังกรว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับอยากจะมองหาการไปต่อนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าอย่างที่บอกไป อี พี ที่แล้วให้อภัยสักครั้งได้หรือเปล่าถ้าเกิดเรายังรักกันอยู่ให้อภัยต่อกันได้หรือเปล่ากลับมาแก้ไขกลับมาทำในสิ่งที่เหมือนกับถูกต้องได้หรือเปล่านะครับหากว่าใจของเราสองคนเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่หกไม้เท้าที่เนี้ยมาบอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณคงรู้สึกเหมือนกับ เพิ่งจะรู้ว่าว่าตอนนี้เรารักใครเรารักเขามากเพียงใดแต่เหมือนกับมันต้องคิดว่า ต้องทำแบบไหนต้องทำยังไงเนี่ยให้เราเหมือนกับกลับมาดีกันกลับมารักกันกลับมาเข้าใจกันเหมือนเดิม นะครับแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Two of Pentacles หรือว่าไพ่สองเหรียญเข้ามาตอนนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยนะครับผมอาจจะลังเลเรื่องของความรู้สึกหลายๆอย่างที่เหมือนกับไพ่สองเหรียญเห็นไหมครับเป็นภาพของคนหนึ่งที่เหมือนกับถือเหรียญไว้ในมือสองเหรียญน่ะเขาเหมือนกับถ้าเกิดปล่อยเหรียญได้เหรียญหนึ่งไปเนี่ยตัวเขาจะต้องเจ็บหรือว่าต้องล้มก็ได้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าสิ่งที่คุณอยากจะเหมือนกับมองหาทางไปต่อหรือมองหาการกลับมาคืนดีกันหรือว่าอยากจะถามคนรักของเราว่ากลับมาได้หรือเปล่ากลับมาหากันได้หรือเปล่าหากว่าเรายังรักกันอยู่หากว่าใจของเราสองคนไม่เปลี่ยนไปเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าไพ่สองเหรียญเข้ามาคือสิ่งที่ชาวราศีมังกรเหมือนกับไม่อยากจะปล่อยความรู้สึกหลายๆอย่างที่เรามีค่าเหมือนกับไพ่สองเหรียญเห็นไหมครับใช่เขาอาจจะเคยไม่ดีกับเราใช่เราสองคนอาจจะเหมือนกับมีปัญหากันมากมายคุณสองคนอาจจะมีปัญหาเรื่องความไม่มั่นคงความไม่เข้าใจกันนะครับผมหรือว่าไพ่สองเหรียญเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวมีทะเลาะกันบ้างนะครับผมดีกันบ้างทะเลาะกันบ้างแต่สองเหรียญที่นี่คือเหมือนกับความรู้สึกของชาวราศีมังกรหลายท่านที่เหมือนกับ เราเหมือนกับเห็นเขาว่าเห็นความรู้สึกของเรากับเขาเนี่ยมันเหมือนกับมันมีค่าเท่าๆกันนะครับผมเห็นความรักความรู้สึกต่างๆเนี่ยเหมือนกับเราไม่อยากจะปล่อยเขาไปเพราะเรายังรู้สึกรักใครสักคนหนึ่งอยู่ก็เลยเหมือนกับอยากจะลองเป็นไพ่สองเหรียญเข้ามานะครับอยากจะเข้าไปลองถามใครสักคนหนึ่งถามคนรักของเราที่จากเราไปเดินออกไปจากชีวิตเราเนี่ยว่าใจของเราเขาเนี่ยนะครับผมคิดถึงเราบ้างหรือเปล่าอยากกลับมาบ้างไหมนะครับผมเปลี่ยนไปแล้วหรือยังนะครับอยากกลับมาบ้างไหมอยากกลับมาหากันบ้างหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้หกไม้เท้าเข้ามาด้วยผมเลยมั่นใจว่าไพ่ใบนี้นะผมบอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณเองจะเป็นฝ่ายที่กระทำผิดกับคนที่คุณรักก็ได้นะครับหรืออาจจะไปสร้างความวุ่นวายสร้างปัญหาให้คนที่คุณรักก็ได้นะครับทำให้เขารู้สึกรำคาญทำให้เขารู้สึกเหมือนกับ ไม่อยากจะมายุ่งไม่อยากจะพูดคุยกับเราหรือเหมือนกับเราไปสร้างความวุ่นวายกับคนที่เรารักนั่นแหละแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าเหมือนกับเราเพิ่งจะรู้ว่าเราเคยทำไม่ดีกับเขามากมายแค่ไหนเราเคยทำผิดต่อคนที่เรารักมากแค่ไหนแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าหกไม้เท้าเราพร้อมที่จะปรับปรุงตัวเราพร้อมที่จะแก้ไขแล้วแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่า Eight of Wands หรือไพ่แปดไม้เท้าเข้ามาบอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าถ้าเกิด อี พี ที่แล้วที่ผมดูไปเนี่ยนะครับการให้อภัยกันถ้าเกิดคุณตัดสินใจว่าจะให้อภัยคนที่คุณรักเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าแปดไม้เท้าคุณก็คงอยากจะเหมือนกับกลับมาคืนดีกันกลับมารักกันโดยที่อย่าทำปัญหาแบบเดิมๆอีกกลับมาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดลงไปกลับมาแก้ไขจริงๆไม่ใช่ว่ากลับมาก็ยังเป็นคนที่เหมือนเดิมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่แปดไม้เท้าที่เนี้ยมาบอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณก็เหมือนกับถ้าเกิดจะให้อภัยใครสักคนหนึ่งเนี่ยหรือให้โอกาสใครสักคนหนึ่งหรือว่าการที่เราสองคนจะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับชาวราศีมังกรเองจะเป็นคนที่พร้อมจะแก้ไขแล้วก็ได้ปรับปรุงตัวแล้วก็ได้แต่คุณก็หวังว่าเขาเองก็ต้องปรับเหมือนกันเขาเองก็ต้องแก้ไขเช่นกันไม่ใช่ว่าให้เราเนี่ยเป็นฝ่ายที่แก้ไขเป็นฝ่ายที่ปรับอยู่ฝ่ายเดียวเพราะฉะนั้นแปดไม้เท้าที่นี่คือเหมือนกับ ถ้าใครจะขอโทษคนที่คุณรักอยู่หรือเหมือนกับอยากจะเข้าไปตามแล้วผมไปถามเขาว่าให้อภัยกันได้หรือเปล่าถ้าเกิดใจเราสองคนยังเหมือนกันยังรักกันอยู่ยังมีกันและกันอยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนไปเนี่ยไพ่บอกแปดไม้เท้าก็ให้โอกาสกันสักครั้งนึงก็ลองดูอีกสักครั้งนึงชาวราศีมังกรเองจะเป็นฝ่ายติดต่อไปก็ได้นะครับหกไม้เท้าเข้ามาหรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายรอคอยให้เขาทักคุณมาหรือว่าติดต่อกลับมาก็ได้เช่นกันแต่การกลับมาของคุณทั้งสองคนเนี่ยคือต้องกลับมาโดยการที่เหมือนกับกลับมาปรับความเข้าใจกันกลับมาทำความชัดเจนความมั่นคงให้แก่กันเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมีไพ่ขึ้นมาว่าสองเหรียญเข้ามาคือเรื่องของความมั่นคงเนี่ยเป็นหลักเลยเรื่องของความรู้สึกที่เหมือนกับเขาอาจจะไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยจริงจังเราไม่ค่อยจริงใจกับเราเท่าไหร่นะครับพบเราวันนี้พรุ่งนี้เปลี่ยนไปอีกวันนึงนะครับผมคบกันเหมือนกับครึ่งๆกลางๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่สองเหรียญใบนี้ว่าเราต้องการคนที่มีเวลาให้กันมีความชัดเจนมีความมั่นคงให้กับให้แก่กันและกันไม่ใช่ว่าคุยกับเราทีนึงไปคุยกับคนอื่นทีนึงสับรางแบบนี้ไม่ใช่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ย มีไพ่ขึ้นมาว่า The Empress เข้ามาตอนนี้ถามว่าชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้างคงเป็นไพ่เหมือนกับไพ่ Empress นะครับถ้าเกิดใครมาดูคลิปนี้แล้วเหมือนกับตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปเลิกลากับคนที่คุณรักแล้วเนี่ยไพ่ Empress บอกว่าเราเริ่มกลับมาดูแลตัวเองเริ่มกลับมาเป็นผู้หญิง อีกครั้งหนึ่งกลับเป็นผู้หญิงที่นี่คือเหมือนกับกลับมารักสวยรักงามกลับมาดูแลตัวเองกลับมาพร้อมจะเป็นครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดคุณทำผิดแล้วมันเหมือนกับคุณกลับไปขอโทษใครสักคนหนึ่งแล้วไปตามง้อใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วเหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่ามันสายเกินไปสายเกินไปตรงนี้คือเหมือนกับอะไรไพ่เจ็ดดาบนะครับไพ่เจ็ดดาบคือการที่เหมือนกับ Seven of Swords คนรักของคุณเนี่ยเหมือนกับแอบทำอะไรลับหลังแอบไม่ซื่อสัตย์เขาเคยทิ้งคุณไปเพราะเขามีคนอื่นหรือเขาเคยจากคุณไปเพราะเขาคุยกับคนอื่นหรือเขามีคนอื่นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ไม่ชัดเจนโกหกหลอกลวงนะครับผมหรือทำอะไรลับหลังเราหรือว่าทิ้งเราไปเคยทิ้งเราไปเคยทำร้ายเรามาก่อนเพราะมีเรื่องคนอื่นเนี่ยไพ่เจ็ดดาบใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าคุณคงตัดสินใจว่า แปดไม้เท้านะครับ Eight of Wands เราคงตัดสินใจว่าเราขอพอแล้วเราขอไปข้างหน้าต่อนะครับไม่ใช่ว่าไม่รักนะไพ่ใบนี้บอกว่าเรารักยังเขาอยู่แต่ไพ่แปดไม้เท้าที่คือเหมือนกับเราไม่อยากมานั่งเจอปัญหาเดิมๆไม่อยากมานั่งเหมือนกับกลับไปก็ไม่รักเธอเหมือนเดิมอะเราสองคนกลับมายังไงก็ไม่รักกันเหมือนเดิมเรากลับมายังไงก็เหมือนกับความรู้สึกมันเปลี่ยนแปลงไปอะความรู้สึกของเขาก็เหมือนกับคนที่เคยหักหลังเคยคนที่เคยทิ้งเราไปคนที่เขาจากเราไปเนี่ยไปเลือกคนอื่นเนี่ยกลับมารักกันอีกครั้งนึงเราคงคิดว่ามันคงเป็นเป็นไปไม่ได้ที่จะกลับมาเป็นเพื่อนหรือเป็นคนรักที่ดีหรือเป็นคนที่มีความสุขได้อีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า Empress เข้ามาใครหลายคนถ้าเกิดลองทำแบบนั้นแล้วเนี่ยแล้วคนรักของคุณเนี่ยเขาเหมือนกับเขาไปเลือกคนอื่นแล้วนะครับผมแล้วคุณรู้ว่าเขาทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์เขาเลือกคนอื่นมากกว่าเราเขาปล่อยเราเจ็บปวดปล่อยเราเสียใจทิ้งเราไว้คนเดียวเนี่ยทั้งที่เราเนี่ยเป็นไพ่ Empress รักเขาดูแลเขาห่วงใยเขาคิดถึงเขาแทบใจจะขาดแต่เหมือนกับรอเวลาตั้งนานแล้วจากเดือนเป็นปีเนี่ยเขาไม่เห็นมาหาสักทีนึงเลยเขาไม่เห็นรับรู้เลยว่าเราคอยเขาเราคิดถึงเขามากแค่ไหนไพ่ใบนี้เปรียบเสมือนกับพอเราคอยไปเรื่อยๆเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับผู้หญิงที่กลับมาพร้อมเป็นสิ่งที่ดีๆอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับผมต่อให้เขากลับมาหรือไม่กลับมาชาวราศีมังกรหลายท่านถ้าเกิดคุณผิดหรือคุณทำอะไรที่มันพลาดไปเนี่ย ผมมองว่าไพ่ Empress บอกว่าตอนนี้คุณพร้อมที่จะเป็นเหมือนกับคนที่เพียบพร้อมแล้วพร้อมที่จะกลับมาเป็นผู้หญิงที่เหมือนคนเดิมที่เหมือนกับเข้าใจแล้วว่าความรักที่ดีๆเนี่ยมันควรทำแบบไหนให้กับคนที่เรารักจากคนที่เคยใช้ เหมือนกับคนที่เหมือนกับสองเหรียญ กับหกไม้เท้าจากคนที่เคยสร้างปัญหาคนที่คุณรักบ้างไปตามเขาไปไปงี่เง่าไปจู้จี้จุกจิกไปโกรธเขาบ้างไปใช้อารมณ์กับเขาบ้างหรือพูดจาไม่เข้าใจกันบ้างเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าเรากลับมาเป็น Empress แล้วเราเริ่มมีความรู้สึกใจเย็นเริ่มมีความรู้สึกที่เหมือนกับถ้าเกิดคนนั้นรักเราเนี่ยถ้าเกิดคนนั้นเป็นของเราเนี่ยนะครับต่อให้เราเนี่ยไปไม่ต้องไปตามเขายังไงก็ตามเขาก็รักเราอยู่ดีแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่รักเราเนี่ยต่อให้เราไปวิ่งตามเขาให้เหนื่อยยังไงก็ตามไปวิ่งตามเขารอบโลกเนี่ยเขาไปสวิตเซอร์แลนด์เขาไปสเปนเขาไปอเมริกาเนี่ยเราไปวิ่งตามเขาเนี่ยยังไงเขาก็ไม่รักเราอยู่ดีเพราะฉะนั้นไพ่ Empress ใบนี้บอกว่าชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยเริ่มกลับมาเป็นเหมือนกับผู้หญิงที่มีอำนาจผู้หญิงที่เหมือนกับมีเสน่ห์ผู้หญิงที่เหมือนกับกลับมาดูแลตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาพร้อมจะเหมือนกับเป็นครอบครัวใครสักคนหนึ่งจริงๆจังๆแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาหกไม้เท้าหลายๆท่านอาจจะคบกันมาก่อนอาจจะเหมือนกับกลัวเสียกลัวเสียคนที่รักไปกลัวสูญเสียคนเขาไปนะครับผมก็เลยเหมือนกับพยายามทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้เขากลับคืนมาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไพ่ขึ้นมา Empress ตอนนี้ชาวราศีมังกรหลายท่านรู้ตัวแล้วว่าคนจะรักเนี่ยนะครับอยู่ยังไงเนี่ยเขาก็รักเราไม่ต้องไปวิ่งตามเขาอยู่เฉยๆเนี่ยเขาก็รักในสิ่งที่เราเป็นนั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาไพ่แปดเหรียญเข้ามาหรือว่า Eight of Pentacles สำหรับชาวราศีมังกรหลายท่านนะผมถ้าเกิดคุณมองถึงความมั่นคงเรื่องของความรักความสุขความชัดเจนเรื่องของความรักเนี่ยไพ่แปดเหรียญเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นการเริ่มต้นใหม่เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนมากว่าไพ่ The World เข้ามาอย่างน้อยมันก็คือสิ่งใหม่ๆคือความสุขความสบายใจมากกว่าเพราะจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาเหมือนกับรู้สึกสบายตัวรู้สึกเหมือนกับลุกขึ้นยืนแล้วเหมือนกับมองไปข้างหน้ามองไปมองขึ้นไปข้างหน้าไม่ได้มองก้มหน้าด้วยด้วยแววตาที่เศร้าหรือว่ากลัวเจ็บปวดกลัวเสียใจเลยเพราะฉะนั้นไพ่ The World ใบนี้บอกว่าชาวราศีมังกรหลายท่านมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นใหม่ๆหรือว่าเริ่มต้นมีความสุขในชีวิตของตัวเองด้วยตัวของเราเองแล้วเริ่มเห็นคุณค่าเริ่มพร้อมจะกลับมารักใครเริ่มพร้อมจะเหมือนกับเริ่มต้นใหม่ได้ดีกว่าเดิมนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมดูไปนะครับใครโดนทิ้งใครถูกนอกใจใครถูกทำร้ายมาเนี่ยแล้วคิดว่ากลับไปก็ไม่รักเขาเหมือนเดิมกลับไปก็รักกันเหมือนเดิมไม่ได้แล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ว่า The World เข้ามาคือ The Empress นะครับเราอาจจะเหมือนกับเริ่มต้นใหม่ที่มีความสุขมากกว่าเดิมแล้วตอนนี้เริ่มมองหาว่าเรารู้แล้วว่าความรักที่มันดีๆเนี่ยต้องทำแบบไหนเราเริ่มรู้ตัวแล้วว่าความรักที่มันดีๆมีความสุขเนี่ยมันต้องเป็นไพ่ขึ้นมาว่าแปดเหรียญคือความมั่นคงเสมอต้นเสมอปลายวันแรกเขาเป็นยังไงวันต่อๆไปเขาก็ต้องเป็นแบบนั้นชาวราศีมังกรก็เหมือนกันคุณเริ่มรู้แล้วว่าไพ่แปดเหรียญเข้ามาเริ่มเหมือนกับคนรักกันเนี่ยก็ต้องเหมือนกับค่อยๆรักษาค่อยๆดูแลค่อยๆช่วยเหลือกันไปนะครับต่างฝ่ายต่างเขาก็ทำเพื่อคุณเหมือนกับผู้ชายคนนี้เห็นไหมครับเขาก็ทำสิ่งต่างๆเพื่อให้มีความมั่นคงเรื่องของความรักเพื่อความสุขเพื่อความหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับให้ชีวิตของเขากับคุณเนี่ย ราบรื่นมีความมั่นคงก็ไม่ต่างอะไรกันนะครับผมเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรก็เช่นกันถ้าคนที่รักคุณเนี่ยเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อที่อยากมีคุณบ้างทำทุกอย่างเพื่อให้มีความรักที่มั่นคงกับเราบ้างไม่ใช่ว่าเราเอาแต่ทำแบบนั้นเพื่อใครสักคนหนึ่งทั้งที่เหมือนกับบางทีเนี่ยเขาดูเหมือนกับเจ็ดดาบ เขาดูเหมือนกับคนที่แอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าปิดบังอะไรบางอย่างหรือเปล่าความรู้สึกของเขาเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับหรือทำอะไรลับหลังเราอยู่หรือเปล่าโกหกกันไปถึงไหนโกหกกันอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยนะครับทำไมผมพูดว่าชาวราศีมังกรทำอยู่ฝ่ายเดียวหรือว่าส่วนใหญ่มักจะเป็นชาวราศีมังกรที่พยายามทำความรักเนี่ยให้มันไปต่อให้ได้มีปัญหาก็แก้ได้หมดแต่สิ่งหนึ่งที่ชาวราศีมังกรรับไม่ได้ก็คือไพ่เจ็ดดาบเข้ามาเรื่องของการนอกใจการทิ้งเราไปหาคนอื่นนี่แหละมันคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดนะครับคบกันมาตั้งนานนานคบกันมาด้วยความสุขคบกันมาด้วยความไพ่ The Empress อะวางแผนจะสร้างอนาคตด้วยการวางแผนจะเป็นคู่รักมีสามีภรรยามีครอบครัวมีลูกแต่งงานกันแต่ที่ไหนได้เดินมาตั้งไกลเขากลับไปเลือกคนอื่นสุดท้ายไพ่ขึ้นมาว่า Seven of Wands หรือว่าไพ่เจ็ดไม้เท้าในที่นี้เป็นภาพของคนหนึ่งเห็นไหมครับที่เหมือนกับเขายืนต่อสู้อยู่คนเดียวยืนต่อสู้อยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยเพื่อให้เหมือนกับปกป้องบ้านที่อยู่ข้างหลังเขาอะไม่ให้ใครมาลุกลานก็เปรียบเสมือนกับชาวราศีมังกรหลายท่านที่เหมือนกับคุณพยายามต่อสู้เพื่อสิ่งสิ่งเดียวคือหัวใจของคุณนั่นแหละ เพื่อให้บ้านนั้นอย่างนี้เพื่อให้ความรักของคุณกับเขาเนี่ยเพื่อให้หัวใจของคุณกับเขาเนี่ยยังอยู่ด้วยกันยังเหมือนกับอบอุ่นไปต่อให้ได้เพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดไม้เท้านี้บอกว่าต่อให้มีปัญหาอะไรก็ตามเข้ามาเนี่ยชาวราศีมังกรเหมือนกับถ้ามีทางแก้ก็จะพยายามทำทุกวิถีทางเนี่ยเพื่อให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ยรักเราหรืออยู่กับเราหรือว่าปัญหาตรงนี้มันจบลงไปแต่ไพ่เจ็ดไม้เท้าบอกว่าลำพังตัวเราคนเดียวเนี่ยลำพังชาวราศีมังกรคนเดียวเนี่ยคงทำไม่ไหวคงสู้ไม่ได้คงสู้คนเดียวไม่ได้เพราะ จะฉุดรั้งหัวใจใครสักคนหนึ่งหรือว่าพยายามดึงรั้งใครสักคนหนึ่งหัวใจของใครสักคนหนึ่งไว้เนี่ยมันเหมือนกับเราทำไม่ได้หรอกถ้าหัวใจของเขาจะไปจากเราถ้าเกิดหัวใจของเขาเนี่ยไปเลือกคนอื่นเพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดไม้เท้าใบนี้ว่าเราพยายามจะรักษาใครสักคนหนึ่งนะแต่ เราเขาเนี่ยเหมือนกับไม่เคยรักษาหัวใจเราบ้างเลยนะครับเขาอาจจะมาถามคุณว่าคุณเป็นยังไงบ้างทักมาทักทายคุณหรือพูดคุยกับคุณมีการติดต่อกลับคืนมาเพราะมีไพ่ขึ้นมาว่าสามเหรียญนะครับไพ่สามเหรียญหรือ Three of Pentacles ใบนี้บอกว่าทางเลือกของคุณเนี่ยชาวราศีมังกรหรือท่านบทสรุปความรักของคุณเนี่ยคนเก่ายังไงก็ตามอาจจะกลับมาพูดคุยกับมาเริ่มจากการติดต่อคุณก่อนนะครับแต่ไพ่สามเหรียญบอกว่าคุณต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเห็นภาพของผู้ชายผู้หญิงคู่หนึ่งเห็นไหมครับ เขาต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างนะที่มันดีที่สุดนะครับเลือกภาพประติมากรรมเลือกความสุขที่ดีที่สุดสำหรับตัวของเขาเองเลือกหนึ่งใดเหรียญหนึ่งเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะเหมือนกับมองไปข้างนอกได้อย่างมีความสุขก็เหมือนกับความรักของชาวราศีมังกรแหละคุณมีทางเลือกทั้งหมดสามทางคือ จะลองกลับไปคุยกับคนเก่าดูไหมลองกลับไปทักเขาดูไหมหรือเลือกที่จะไม่กลับไปทักแล้วหยุดไว้ตรงนี้ลองเขาให้รอให้เขาเนี่ยกลับมาพูดคุยกับเรากลับมาทักทายเราแต่การกลับมาคุยกลับมาทักทายของเราเนี่ยคือการที่เหมือนกับเราขอหยุดพักไว้ตรงนี้เราขอเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาอาจจะกลับมาคุยกับเราก็จริงมาถามไถ่เราว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่าแต่ไพ่ใบนี้คือเหมือนกับไพ่สามเหรียญเข้ามาคือเหรียญที่สองเราคงบอกเขาว่าเธอไม่ต้องมารักษาเราแล้วแหละเธอไม่ต้องมาถามเราหรอกว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่าขนาดหัวใจเราเธอยังไม่รักษาเลยขนาดหัวใจของเราเนี่ยเธอยังทำร้ายมันเลยเพราะฉะนั้นไพ่สามเหรียญหมายถึงว่าหลายๆท่านอาจจะเลือกเหมือนกับเหรียญสุดท้ายคือการเริ่มต้นใหม่การเหมือนกับเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆมองเห็นความสุขมองเห็นคุณค่าของตัวเองกลับมารู้แล้วว่าความรักที่มันแท้จริงเนี่ยมันต้องอยู่แบบมีความสุขต้องอยู่แบบสบายใจและคนที่รักคุณจริงๆเนี่ยเขาต้องทำทุกวิถีทางเนี่ยเพื่อให้ความรักของคุณกับเขาเนี่ยมีความสุขไม่ใช่ว่าลำพังตัวเราคนเดียวลำพังราศีมังกรคนเดียวที่เหมือนกับพยายามทำทุกอย่างเพื่อปกป้องบ้านหลังนี้ปกป้องความรักของกันและกันพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ปัญหาทุกอย่างเนี่ยมันจบลงไปและไปต่อด้วยกันได้แต่คนที่เขาทำกับเราล่ะเจ็ดไม้เท้าก็เจ็ดดาบคนนึงจะเหมือนกับไม่เคยต่อสู้เลยเอาแต่ทำร้ายกันเลยสร้างปัญหาเอาแต่ทำให้ปัญหาเนี่ยมันบานปลายขึ้นเรื่อยๆเกิดขึ้นมาเรื้อรังนะครับเลือกไม่ได้สักทีนึงว่าจะรักเราหรือว่าจะปล่อยให้เราเหมือนกับผ่านไปวันๆนึงนะครับถ้าคนที่เป็นไพ่เจ็ดดาบเข้ามาคนที่เหมือนกับสร้างปัญหาหรือว่าให้ความชัดเจนให้ความมั่นคงของคุณไม่ได้หรือว่าการแอบมีคนอื่นเนี่ยหรือการโกหกนอกใจคุณเนี่ยไพ่ใบนี้ว่าอย่าให้ชาวราศีมังกรเนี่ยตัดสินใจว่าอย่าเอาคนคนนี้กลับมาอีกถ้าเกิดเขาจะมาคุยกับคุณหรือกลับมาทักคุณคุณก็บอกไปเลยว่า หากเธอไม่ต้องมาถามฉันหรอกว่าฉันเป็นอะไรหรือเปล่าขนาดหัวใจเธอยังเคยทำร้ายมันเลยเธอยังรักษามันไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่า Four of Swords ชาวราศีมังกรหลายท่านตอนนี้เหมือนกับคุณอยากจะคงรู้สึกว่าตอนนี้เราขอใครก็ตามถ้าเกิดเพิ่งจบความรักมาเพิ่งหยุดกันมาเพิ่งเลิกคุยกันไปหรือมีปัญหาเรื่องการพูดคุยหรือว่าพูดคุยกันแล้วไม่เข้าใจกันเนี่ยไพ่สี่ดาบบอกว่าอาจจะเหมือนกับแค่หยุดพักเท่านั้นเองนะอาจจะเหมือนกับแค่นิ่งๆไปพักนึงแค่นั้นเองนะเดี๋ยวคงจะกลับมาคืนดีกันเดี๋ยวคงจะกลับมาคุยกันหรือปรับความเข้าใจกันได้ดีกว่าเดิมเพราะฉะนั้นผมบอกไปไพ่สามเหรียญคุณมีตัวเลือกทั้งหมดสามตัวเลือกคือการกลับไปคืนดีกันกลับไปง้อกันกลับไปรักษาความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นเรื่องของคนที่เหมือนกับ ไม่เข้าใจกันนะ อันนี้คือเหรียญแรกนะครับ อันนี้คือข้อแรกสำหรับคนที่ไม่เข้าใจกันสำหรับคนที่ทะเลาะกันเรื่องปากเรื่องเสียงเรื่องความคิดความรู้สึกต่างๆเรื่องอารมณ์เนี่ยยังกลับมาคืนดีกันได้ แต่สำหรับใครก็ตามถ้าเกิดมีไพ่ขึ้นมาว่าเจ็ดดาบคือเหรียญที่สองหรือข้อที่สองเนี่ยข้อนี้ผมขอตอบเลยว่าถ้าเกิดใครนอกใจคุณเนี่ยอย่าเอาคนนั้นกลับมาทำร้ายเราอีกหรือว่ากลับมาทรยศหักหลังหรือกลับมาทำให้เราเจ็บปวดเสียใจอีก เพราะคนที่เขาเคยจากเราไปเคยทิ้งเราไปเนี่ยถ้าเกิดมันคือความรักที่มันมั่นคงรักเรามากพอหรือความรักที่ดีพอเนี่ยมันจะคงไม่ใช่แบบนี้แน่นอน แล้วก็ไพ่เหรียญที่สามคือสิ่งที่อยากให้ชาวราศีมังกรหลายท่านเนี่ยคิดให้ดีเลือกให้ดีก็คือการที่เหมือนกับ The World เข้ามากับ Empress รู้ว่าอะไรที่มันผิดพลาดเนี่ยก็กลับมาปรับปรุงแก้ไข พร้อมจะเริ่มต้นใหม่เริ่มเห็นคุณค่าเริ่มเห็นแล้วว่าอะไรที่เรามีอะไรที่เราผิดพลาดไปบ้าง หรือว่าสิ่งที่ทำผิดพลาดทำไม่ดีไปบ้างเนี่ยกลับมาเป็นไพ่ The Empress เข้ามากับ The World บางทีเราก็ยอมยอมเขาบ้างบางทีเราก็แคร์เขาบ้าง บางทีเราก็เหมือนกับลองหาหนทางในการที่เริ่มต้นใหม่อย่างมีความสุขกลับไปลบทวนตัวเองกลับไปคิดถึงการที่เราอาจจะทำผิดพลาดอะไรไปบ้างแต่เหมือนกับโอเคแหละตอนนี้เราพร้อมจะกลับมาเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมแล้วนั่นเองนะครับไพ่ใบสุดท้ายผมเป็นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมังกรว่า Waving Flower นะผมไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับตอนนี้ชาวราศีมังกรก็เหมือนกับเป็นดอกไม้ที่เหมือนกับสวยงามมากเลยพร้อมจะเบ่งบานพร้อมจะเหมือนกับกระจายเกสรกระจายเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมค่อนข้างความรักของเราเนี่ยค่อนข้างจะเติบโตขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นไพ่ Waving Flower ใบนี้ได้บอกชาวราศีมังกรหลายท่านว่าตอนนี้ความรักของคุณเนี่ยเหมือนกับคุณพร้อมจะเติบโตขึ้นแล้วเริ่มมีความรักที่เต็มเปี่ยมเริ่มมีความรักที่เปี่ยมล้นแล้วกลับมาพร้อมจะเหมือนกับเริ่มต้นใหม่หรือว่าตอนนี้คุณอาจจะมีความสุขมีใครเข้ามาจีบมีคนเข้ามาพูดคุยเจอความรักที่มีความสุขมากกว่าการที่กลับไปอยู่กับที่แบบเดิมๆที่เขาเคยทรยศหักหลังหรือว่าเคยทำร้ายเรานั่นเองเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า waving flower คือความรู้สึกของชาวราศีมังกรที่เหมือนกับเริ่มมีความสุขเริ่มเบ่งบานเริ่มกลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าเกิดชาวราศีมังกรตอนนี้คุณกำลังอกหักหรือกำลังร้องไห้อยู่เนี่ยต้องขอบคุณมันนะที่เราเจ็บต้องขอบคุณที่เราเสียใจต้องขอบคุณคนที่เขาทิ้งเราไปเพราะวันใดวันหนึ่งที่เราเกิดกับเราแข็งแกร่งขึ้นเมื่อไหร่เราเริ่มดีขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องขอบคุณคนนี้แหละที่ทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นมีความสุขมากขึ้นเริ่มเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะครับเริ่มเหมือนกับกลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นเริ่มเหมือนกับแก้ไขความรักให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับคนที่เขาทิ้งคุณไปเพราะว่าเขาไม่เห็นค่าของคุณนะครับแต่ Waving Flower หลายๆคนเนี่ยเหมือนกับต้องการดอกไม้ดอกนี้นะโอเคครับก็ขอบคุณชาวราศีมังกรทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับและใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ